อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะเช้านี้เลย ได้เวลาเลี้ยงน้องปลาแล้ว วันนี้ก็มีเวลาได้เลี้ยงนะครับ ตอนเช้า ก็จะเป็นปลาที่เราฟอร์มไว้ เราจะเลี้ยงกันเลยนะครับ ก็จะเป็นเลี้ยงด้วยลายแดงนะครับ ลายแดงเลย สมาชิกท่านใดมี ปลานะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้นะ แบ่งปันความรู้ด้วยกัน ตอนนี้น้องๆก็เตรียมตัวที่จะไล่กินเหยื่อนะครับ ก็จะเป็นลายธงชาตินะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นช่อง YouTube ผมลองบารมี นะครับ ลองบารมีเลย หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลองประกาศลายธงชาตินะครับ ลองประกาศลายธงชาติเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วนะครับ เร็วๆนี้นะ ผมจะแจกสุ่มแจกให้นะ สำหรับคนที่กดติดตามช่อง YouTube ผมนะ อ่า เราจะแบ่งสายพันธุ์ดีๆให้นะครับ ให้สำหรับคนที่กดติดตามช่อง YouTube ผมแล้วกัน เล่นไปด้วยกันนะครับ เช้านี้ก็ให้อาหารหน่อย ที่เราก็เปิดพองให้เขาไปเรียบร้อยแล้ว น้องๆก็ได้เบ่งพลังกันไปบ้าง โชว์ skill กันไปนะครับนะ อ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า ดูกัน นี่เลยนะครับ อ่า นี่เลย ก็จะเป็นลายธงชาตินะ ที่บ้านผมตอนนี้ นี่ก็ฟอร์มไว้ประมาณสักยี่สิบตัว คู่นี้เตรียมตัวได้รัดแล้วนะ ฟองมีแล้ว อ่า ท่านใดที่กดติดตามนะ ผมอาจจะแบ่งและสุ่มแจกให้นะ นี่นี่นี่คือพ่อพันธุ์ นี่คือพ่อพันธุ์เหมือนกัน นี่ตัวนี้ก็เริ่มจะ ได้เวลารัดละ เพราะว่าตอนนี้น้องๆเริ่มมีฟองแล้ว นี่ก็เป็นปลาเกรดที่คัดขึ้นมา ก็ต้องขอบคุณนะ อาจารย์แดง ผม เหล่าที่บ้านผมส่วนมากจะเป็นอาจารย์แดงหมดเลย นี่เลยนะครับ พอกี้เราเปิดพองละ ตอนนี้ก็เลยเลยต้องให้เขากินอาหารก่อน อืม ฝากช่อง YouTube ด้วยนะ ฝากช่อง YouTube ด้วย เป็นรองปลากัดลายธงชาตินะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้ โทรคุยได้นะครับ เพจผมชื่อรองปลากัดลายธงชาติเลย ท่านใดที่เล่น Facebook นะ ท่านใดที่เล่น Facebook ก็พิมพ์ใน Google เลย หรือพิมพ์ในหน้า Facebook อ่ะ พิมพ์คำว่า รองปลากัดลายธงชาติก็จะเจอแล้ว เข้ามาพูดคุยกันได้นะ อืมเข้ามาพูดคุยกันได้ วันนี้ก็เช้าเช้านี้ก็เลี้ยงตรงนี้ได้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปตรงนู้นนะ ตรงที่อีกที่หนึ่งที่เราเลี้ยงไว้ มีฟอร์มเช้าเช้าก่อน คู่นี้ก็อีกคู่หนึ่งนะ คู่นี้อีกคู่หนึ่งเป็นน้ำตาปลา คู่นี้อีกคู่หนึ่งก็เตรียมตัวที่จะฟักเหมือนกัน แต่ยัง ยังไม่มีฟองเท่าไหร่นะ ที่ผมสังเกตดู นี่พ่อพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งน้ำเงินมากนะ ตัวนี้น้ำเงินมาก เพราะว่าน้ำเงินมากไม่ได้ เพราะเราต้องเอาน้ำเงินเข้าตัวนี้ ตัวนี้ก็เตรียมตัวเป็นเงาแสงหน่อย นี่นี่แม่พันธุ์ ตัวนี้ก็จะลอกเหมือนกันน้ำเงินหน่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ลองประกัดลายธงชาตินะ ให้ความรู้กับคนสมาชิกใหม่ ผมตัวผมเองผมก็สมาชิกใหม่เหมือนกัน ตัวผมเองผมเล่น พระนะ แต่ตอนหลังก็เริ่มมาเริ่มเปิดวิชาใหม่ อยากจะมาลองรู้ อืม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ